คดีได้ดำเนินการมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้ว แต่ขอกราบเรียนว่าข้อมูลทั้งหมดนี้อยู่ในความรับรู้ความรับผิดชอบของทนายความที่ประเทศเยอรมนี ข้อมูลที่ได้รับจากทนายความในประเทศเยอรมันก็คือผู้พิพากษาในศาลเดเคนดอฟนั้นได้มีคำแนะนำให้จำเลยนั้นชำระเงินให้แก่ฝ่าย ทางโจทก์ก็คือทางวัดและพระอาจารย์ แต่หลังจากนั้น สีกาผู้นี้ได้มีการถอนทนายความในประเทศเยอรมนี หลายครั้ง ศาลมีการเลื่อนการพิจารณาคดีมาโดยตลอด และครั้งสุดท้ายสีกาผู้นี้ได้มีการแจ้งว่าเขาได้มีการติดต่อทนายความในประเทศเยอรมนีอีกถึงเจ็ดครั้ง แต่ไม่มีสำนักงานทนายความไหนยอมรับให้เป็นทนายความ ของสีกาคนนี้เลย และไม่สามารถจะแต่งตั้งทนายความได้ ตามความเข้าใจของกระผมโดยได้รับการบอกกล่าวมาจากทนายความในประเทศเยอรมนีก็คือ คดีความที่มีข้อพิพาทตั้งแต่ ห้าหมื่น ยูโรขึ้นไปนั้นจำเป็นจะต้องมีทนายความเท่านั้น เพื่อปกป้องสิทธิ ของจำเลยหรือคู่ความในคดีต่างๆ คดีจึงรอการพิจารณาจนกว่าจำเลยจะสามารถที่จะแต่งตั้งทนายความคนใหม่ได้ ซึ่งคาดว่าศาลในประเทศเยอรมนีนั้นจะมีคำพิพากษาในเรื่องนี้ ในเวลาอีกไม่นานนัก